สวัสดีครับ ผมวันนี้สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งครับ <laughs> ปลาครับ สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งนี่ ปลาปิ้งครับวันนี้เรามาปิ้งปลากัน
บอกเลย
บ้านๆครับผมนี่ก็คอนนึงฮ้อนๆครับ
วันอะไร
จิ้มเกีย ก็ ไปใส่ ตะข่ายครับผม ตัดนี่มันใส่ลูกมันแก้ไงหน่อยนะลูกมันคืออะไรนะ
อย่างนะ
ลงนะลงมาได้แล้วนี่ติดเฟ
ตัดมา
ติดเฟ
ตัดคอ
ใส่ ใส่ฟิส แฟ
ปลาด้วยปลาจากว่าอะไร
ลมออกทางหัวทางหาง
โอ้ขนาดนั้นก็ไหม
ลมออกก็ช่างลมบ่ได้ทางหาง
ไม่อันกะ ปะตู ยังคือนะ
ไหนย้ำละ ไอ้ปลาบูสามตัว
มีเต่าปูเต่า ย่านะมาบ้านนี่นะ แม่นี่นะ กินแบบตะวันก็ชอบ
อันนี้ปลาครับปลาที่เขาได้
ตะไคร้กับแหน่งเหมือนกันนะอีกอะ
ตะไคร้หรือแหน่งครับ นี่ปลาที่เขาได้นะครับ มีปลาบูด้วยนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยที่บ่อนะครับไปเลี้ยงนะครับ
ไปยกนี่หน่อย ทุกคนมานี่
เอาไปปล่อยที่บ่อไปเลี้ยง นี่ปลา
ทุกคน
นี่เอาถอดกรอบครับผมมา
เดี๋ยว ดังนั้น
เราครอบครัวครับสบายสบายครับผม
ครับ
แข่งแตกแน่นู่นนี่ <laughs> หิงไฟหน้าหนาวแข่งจะแตก
ปิ้งจึงเปียกนั่นบ่แม่
โอ้ย
ปิ้งจึงเปียกนั่น
ขวัญ เดี๋ยวนะกะ
กล้วยไหลครับอันนี้ ใครจะมากินกินได้เลยนะครับตามสบายครับผมไม่ขายครับแจกกินฟรี <laughs> ต้นมะม่วงออกลูกเป็นกล้วยวันนี้ อันนี้คือกระบอกนะครับ เขาเรียกว่าลูกกระบอกกระบอกหรือมะลื่น
โอ้ย
กระบอกหรือว่ามะลื่น
แกนไงเหรอก็เนี่ย
เก้าได้ไปห้องให้เก้ากันไง
ฮะ
นู่นนะฮะ
ไหนได้นี่
นี่ครับ
สอนพ่อกูได้
บางแกนก็ดีบางแกนก็บ่ดีครับ
จังมันจะกำ
มะมึน หรือว่ากระบอก
ดีกันนะแต่เหมือนควาย
อันไหนมันน้อยไหนมันน้อย ถ้าเป็นแกนมาได้จะนี่กันเนาะแกนดีให้มันลูกๆเต็มๆเนี่ยดี
อ๋อนี่ อันนี้นัก
นี่เขาว่าครับ อันนี้เขาว่ามาอันนี้มันเป็นมะมื่นหีควาย
เข้าหลัง
<laughs> อันนี้มะมื่นเต็มๆหรือว่ากระบอกหีควาย
พอได้แค่
นี่พอนี่กะมามือนึง
ปลาหมอ
หน้าหนาวเงี้ยแกมะมื่นกิน
เป็นยากินเป็นยา
ย้ายอย่าง
บ่หวีบ่ชะ
ยาเจ็บท้อง
เอ๊ะ
จิบกับจิบ
<laughs> คิมโม่ ว่าไปเลย
บอกกับเขากันเขาก็ชื่อนี้ ไหน
อุ้ยมันไปแล้ว
มาพอมาแนกกับบุทุก
ไอ้นี่เด่นนี่เจ้ากุ้งอันนี้นะ
มาแรงต่ำ
สุดยอดครับ
ไอ้ยัง
สามซา
จะย่ำมื่น
ยังห่อน
บ่ดีเชียง เก็บมาใหม่เก็บมาหลายๆ ต่าง
โอ้นี่ครับ ปลาปิ้งครับผม
มันจังอย่าง
ๆใส่ก้อน มาทางนี้
เกียร์นิดนึง ตั้งหลังบนปล่อยเขายัดแกงกันไปเขากินข้าว
ต้องอยู่นี่
ผักกาดหมอกควัน อร่อยครับปลาปิ้งหอม
มาที่อยู่ตรงนั้นแหละ
ไปไปตอมบอกให้ไป
ไป ไปเลย
อย่ามายุ่งอีกอ่ะ
อย่ามายุ่ง
ยอดเลยครับ
เรากินข้าวอยู่
บรรยากาศ ท่ามกลาง
นี่
แสงหมอกควันครับ อร่อยมาก แกเป็นเม็ดเลย
น้ำอยู่หน้าสงกรานต์อย่างม้ามือนี่อยู่กับ
มันเกี่ยวอยู่ในมันในสวน
เตี้ย ตานอนเลยผมนะ หลานมาหาเด้อดีอกดีใจที่เนี่ย
ได้เลยครับกินข้าวที่บ้านนะครับผม สบายสบายใจครัวฮิมโต้ง
ทุกเราโลก
ไปเจ็บเลยกู ถามแล้วไปเจ็บเลย มาขาย
ทุกแล้วเนาะ
ไม่นี่ แต่บอก วันนี้
นี่ไฮยีน่า เลี้ยงไฮยีน่าไว้เฝ้าบ้าน
คือปลาหวานมาก หวานขนาด ถามว่าสดก็บ่สดครับ เพราะว่ามันยังบ่ดิ้น มันตายแล้ว ถ้าสดๆ เนี่ยต้องบ่ตายเลย
ปูตา ปูตา
กลาง
ปลาตีนั่นนะ หมอตี ขายแต่มันไม่ มันหยังอะ
มันจะของหมูอะ แต่ว่า แต่มาหา
ครับ ก็ขอกินข้าวนะครับ ก็สบายๆ สไตล์ครัวฮิมโต้งครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับครัวฮิมโต้งครับผม สไตล์บ้านๆ ครับ
ตักกินข้าวเดี๋ยว